เอาละครับก็สวัสดีเหล่าชาวแก๊งมหาเวทผนึกมารด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมา spoil เกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 268 นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าณตอนนี้เนี่ยคือจบแบบเราก็งงนิดหน่อยเนาะแต่ก็ถือว่าจบได้สวยดีนะครับผมแต่จะเป็นยังไงเนี่ยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันละกัน แล้วก็ถ้ากดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับบทเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมานะครับผมโดยที่ตัวของสุคุนะเนี่ยกำลังคุยกับวิญญาณของเมกุมิอยู่นั่นเอง ซึ่งสุคุนะเองเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าแกเนี่ยกล้าดียังไงที่พยายามที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป แกเนี่ยปล่อยให้ฉันเนี่ยยึดร่างกายของแกไป แกเนี่ยฆ่าพี่สาวของตัวแกเอง และแกเนี่ยยังปฏิเสธแม้กระทั่งมือที่ยื่นมาช่วยแก ยอมแพ้ซะเถอะ แกเนี่ยใช้ชีวิตแบบคนปกติเนี่ยไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อยู่เฉยๆเถอะ แล้วปล่อยให้ฉันเนี่ยจัดการในส่วนที่เหลือเอง ซึ่งตัวของเมกุมิเนี่ยพอได้ยินแบบนี้นะครับเขาก็เลยตอบโต้กลับไปทางสุคุนะเนาะที่กำลังจะแบบว่าหายไปนะครับจากร่างกายของเขานั่นเอง เมกุมิเองเนี่ยเขาได้พูดออกมานะครับว่าทำไมนายเนี่ยถึงสิ้นหวังได้ถึงขนาดนั้น นิ้วสุดท้ายของนายเนี่ยก็ยังคงเหลืออยู่ ถ้าเส้นทางที่จะกลายเป็นวัตถุต้องสาปเนี่ยถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะก็นะ ถ้าแกเนี่ยถูกอิตาโดริหลอกลวงแล้วก็แกเนี่ยจะต้องตายที่นี่ และรวมถึงการโจมตีด้วยเสียงสั่นพ้องเองเนี่ยก็ทำให้แกเนี่ยบาดเจ็บได้เช่นกันนะ หากนิ้วทั้ง 19 นิ้วของแกหายไป นิ้วสุดท้ายเนี่ยก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อกับวิญญาณของแกกับผลกระทบได้ ฉันเนี่ยโล่งใจจริง ๆ ที่รู้ว่าแม้แต่นายเองเนี่ยก็กลัวความตายเหมือนกันสุคุนะ ฉันไม่เคยตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างเหมาะสมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ยังมีคนอื่นๆ อีกมากมายในโลกนี้ นอกจากตัวนายเอง ฉันคิดว่าฉันเองเนี่ยก็อยากจะลองใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นดูสักครั้งหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่เมกุมิเขาพูดอย่างนี้ก็จะกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่อาณาเขตของยูจิเนี่ยพังทลายลง การที่สุคุนะเองเนี่ยจะกลับชาติมาเกิดเนี่ยก็ถูกทำลายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสรุปว่าณตอนนี้เนี่ยสุคุนะออกจากร่างเมกุมิแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมกุมิเนี่ยกลับมาสู่ร่างปกติแล้ว แต่เราเนี่ยก็จะได้เห็นนะว่าตอนสุคุนะออกจากร่างเมกุมิเนี่ยสภาพเป็นยังไงเนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นฉากที่แบบว่าเหมือนแบบปีศาจหลุดออกจากร่างทั่วไปเลย สุคุนะเองเนี่ยกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดในขณะที่เขาเนี่ยถูกลอกออกจากร่างเมกุมิใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าในที่สุดแล้วเมกุมิเนี่ยก็รอดจากน้ำมือของสุคุนะ ยูจิเนี่ยมองลงมายังสิ่งที่ตกค้างของสุคุนะ ซึ่งก็คือซากของมันนั่นแหละ ยูจิก็เลยบอกว่าสุคุนะจะทำยังไงต่อ ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปในตอนที่ยูจิเนี่ยขอให้สุคุนะเนี่ยปล่อยตัวของเมกุมิออกมาแล้วก็กลับมาหาตัวของเขายูจิเนี่ยจะไว้ชีวิตสุคุนะใช่ไหมจำได้หรือเปล่าที่ยูจิให้ข้อเสนอ จากนั้นนะครับยูจิเนี่ยเขาได้หยิบเศษซากสุคุนะขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่าสุคุนะนายเนี่ยก็คือฉันเราเกิดมาโดยแบกรับคำสาปโดยที่ไม่รู้ตัว เราเนี่ยจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนกัน นั่นเนี่ยก็เป็นเรื่องบังเอิญ แต่ฉันเนี่ยยังมีปู่สุคุนะมาลองกันอีกครั้งเถอะไม่ใช่การสาปแช่งใคร แต่คือการอยู่ร่วมกับใครสักคนแม้ว่าจะไม่มีใครยอมรับในตัวของนายนะแต่ก็ยังมีฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถอยู่ร่วมกับนายต่อไปได้สุคุนะเนี่ยโกรธมากนะครับกับคำพูดของยูจิที่พยายามพูดในรูปแบบสงสารเขานะครับสุคุนะเนี่ยก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยขอชื่นชมแกนะที่เล่นเป็นคนโง่ได้ถึงขนาดนี้แต่โดริยูจิอย่าประมาทฉันละฉันเนี่ยคือคำสาปนะเว้ยซึ่งหลังจากนั้นนะครับฉากเนี่ยจะตัดไปที่อุราอุเมะแล้วก็ตัวของทางด้านฮาคารินั่นเองคืออุราอุเมะเนี่ยได้บอกว่าอุราอุเมะเนี่ยรู้ว่าสุคุนะแพ้นะครับฮาคาริเนี่ยจึงได้ถามว่าเอาแล้วพวกนายเนี่ยจะทำยังไงกันต่อนะครับอุราอุเมะก็เลยได้สวนกลับมาว่าฉันเนี่ยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่ามันคือจุดจบไม่มีอะไรที่มีความหมายอีกต่อไปเหตุผลเชิงตรรกะเดียวที่ทำให้ท่านสุคุนะพ่ายแพ้แก่พวกนายแล้วก็คือเขาเนี่ยอยู่ในร่างอวตารยังไงล่ะพวกแกเนี่ยโชคดีมากเลยนะที่พวกแกเนี่ยรอดมาได้เพราะว่าเกิดช้าไปพันปีนะครับคืออุราอุเมะเนี่ยมันพยายามจะบอกว่าถ้าสุคุนะอยู่ในร่างเดิมของเขาแบบว่าแท้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาอยู่ในร่างใครเนี่ยน่าจะไม่มีโอกาสชนะสุคุนะนะครับนี่เนี่ยก็เป็นคำของคนที่ไม่ค่อยที่จะยอมรับความพ่ายแพ้เท่าไหร่นะครับฮาคาริเนี่ยก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละนั่นคือคำชมสูงสุดที่ฉันได้รับร่างกายของอุราอุเมะเนี่ยก็เริ่มพังทลายลงอย่างช้าๆโดยขณะที่เขาพูดว่าจริงๆนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับฉากเนี่ยได้ตัดไปนะครับในที่สุดเนี่ยเมโกมิก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ถามว่าเฮ้ยพวกนายสองคนเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ในขณะที่เขาเนี่ยมองไปที่ยูจิแล้วก็โนบาระอย่างสงสัยว่าเฮ้ยพวกเขาเนี่ยกำลังพยายามทำให้ตัวของเมโกมิเนี่ยประหลาดใจนะครับโดยที่โนบาระแล้วก็ยูจิเนี่ยกำลังเอาทางด้านตัวของโนบาระไปอยู่ในกล่องใช่ไหมเหมือนที่ยูจิเคยอยู่แล้วกะจะเซอร์ไพรส์อะไรทำนองนี้ก็กะจะเล่นตามภาษาเด็กนั่นแหละโนบาระและยูจิบอกว่าเซอร์ไพรส์การเอาตัวรอดของคุกิซากินั่นเองนะครับเมกุมิเนี่ยก็เลยบอกว่าเข้าใจแล้วฉันเนี่ยผิดเองนะครับตัวของโนบาระเนี่ยเขาก็เลยบอกว่านายรู้ไหมการหายตัวไปของฉันที่ทุกคนคิดว่าฉันตายไปแล้วเนี่ยกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพวกนายสองคนเนี่ยไม่ควรที่จะประหลาดใจจนฉี่ราดหรือว่าร้องไห้ด้วยความยินดีหรอกหรอซึ่งหลังจากนั้นนะครับยูจิเนี่ยเขาเลยบอกว่าเขาเนี่ยร้องไห้เล็กน้อยเมื่อรู้ว่าเสียงสั่นพ้องเนี่ยถูกโจมตีใส่สุคุนะนั่นเองนะครับเมกุมิบอกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยแปลกใจมากนักนะครับเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในตัวของสุคุนะยูจิเนี่ยได้หยิบซองจดหมายที่โกโจเขียนไว้ออกมาแล้วยูจิบอกว่าโชโกะเนี่ยเป็นคนเอามาให้นะครับเมกุมิเนี่ยก็งงว่าซองจดหมายอะไรใช่ไหมโนบาระเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าเขาเนี่ยเข้าใจตัวของอาจารย์นะแต่มันไม่เหมาะกับอาจารย์เลยสักนิดเดียวมันเนี่ยดูน่าขยะแขยงที่จะจินตนาการว่าตัวของอาจารย์เนี่ยเขียนจดหมายนั่นเองนะครับเมกุมิสังเกตเห็นว่ามีตัวอักษรเพียง2ตัวยูจิเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ได้รับจดหมายนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยได้คุยกับอาจารย์โกโจโดยตรงโนบาระอ่านจดหมายของเธอแล้วแล้วก็ขยี้มันทิ้งทันทีเธอบอกว่าในนั้นเนี่ยมันมีข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่ของแม่เธอนั่นเองนะครับยูจิเองเนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้คุณอยากรู้ตั้งแต่แรกเลยเหรอซึ่งตัวของโนบาระเนี่ยก็บอกว่าไม่เลยซึ่งโนบาระก็เลยถามเมกุมิว่าเอ้ยเมกุมิเนี่ยได้รับจดหมายอะไรเป็นพิเศษและมันเนี่ยเป็นจดหมายประเภทใด นะครับซึ่งตัวของเมกุมิเนี่ยได้แต่หัวเราะในขณะที่อ่านจดหมายนะครับยูจิและโนบาระเนี่ยรู้สึกอยากรู้นะครับเมื่อเห็นเมกุมิเนี่ยหัวเราะและอ่านจดหมายของเขาไปด้วยนะครับแต่ทั้งสองคนเนี่ยกลับต้องตกตะลึงนั่นเองเพราะว่าเราเนี่ยจะได้เห็นว่าเมกุมิเนี่ยหัวเราะแบบว่าสุดใจแบบกักออกมาเลยนะครับเมื่อเขาเนี่ยอ่านจดหมายของโกโจที่เขียนว่าน่าเสียดายด้วยที่พ่อของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าแล้วก็ขอโทษมานั่นเองนะครับโนบาระบอกว่าพวกเขาเนี่ยต้องพบกับมากิแล้วคนอื่นๆเธอเองเนี่ยยังบอกให้เมกุมิเนี่ยไปร่วมงานด้วยนะครับยูจิเนี่ยบอกว่าเขาต้องขอโทษด้วยนะและต้องขอบคุณทุกคนเมกุมิเนี่ยเริ่มงงนะครับว่าทำไมยูจิพูดอย่างนั้นยูจิเนี่ยจึงได้บอกกับพวกเมกุมิไปว่ามันเป็นเรื่องของยูตะนั่นเองนะครับยูจิบอกว่าพวกเขาเนี่ยต้องช่วยเหลือชีวิตยูตะและเราเนี่ยจะได้เห็นมากินะครับอินุมากิโทเกะและรวมถึงแวนด้าแล้วก็คุสคาเบะรวมถึงมิวะแล้วก็โมโมะด้วยนะครับที่กำลังมุ่งหน้าไปห้องห้องหนึ่งนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่ามีเสียงคนเนี่ยตะโกนขึ้นมานะครับอาจจะเป็นมากิว่ายูตะไอ้บ้าตื่นขึ้นนะครับเมกุมิจึงได้ถามด้วยความกังวลว่านั่นเนี่ยมันคือการช่วยชีวิตรุ่นพี่ยูตะที่มันควรจะเป็นแบบนั้นหรอแล้วก็หาออกไปนะครับแล้วก็จบประมาณเท่านี้นะครับสำหรับในตอนนี้เนาะซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจบได้ด้วยดีนะครับผมสุคุนะเองเนี่ยน่าจะยังคงมีชีวิตอยู่โดยความคิดผมนะแต่เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาคุยกันว่าทำไมผมถึงคิดว่าสุคุนะเนี่ยน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน